ฝั่งตึงได้พรดีดี ก็อยู่ในกับของกับกะปิฮะแน่
แป๊บหนึ่ง เกลือจ้ะ ผงชูรสเจ้า กะปิ สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าพี่น้องมาเข้าครัวตอนแรงนะเจ้า วันนี้ทำแกงผักหวานนะเจ้า ผักหวานป่านะเจ้าใส่ปลาย่างนะเจ้า แล้วก็ อัน <coughs> อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งก็ หมกไข่มดแดงเจ้า ไป นี่นี่น้ำก็เดือดแล้วนะเจ้า ใส่ผักหวานเลยเจ้า แพงรอจนกว่าป่ามันเปื่อยเนาะ ป่าที่เขาย่างเรียบร้อยนะเจ้า ตอนนี้แพงก็เริ่มเปื่อยละแค่สักพักนึงใส่ผักหวานเลยเจ้า แกงแกงแบบเมืองๆนะเจ้า วันนี้แพงอยู่ที่อุตรดิตถ์นะเจ้า วันนี้แพงมาอยู่กับบ้านพี่สาวนะเจ้า บ้านพี่ดาเนาะ ส่วนนี้ยายมอนอยู่บ้านนะเจ้า ตะกี้อ่าส่วนปรุงนะเจ้า แพงปรุงบางส่วนเข้าไปในตอนติดตามเครื่องนะเจ้าแม่จะชิมก่อนนะเจ้าเนาะมันจะขาดลงไปนะเจ้า น้ำปลาร้านิดหน่อยเด้อ ใส่ รสดีนิดหน่อยนะเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวขอชิมสักหน่อยกันนะเจ้า อืม ลำแล้วเจ้า อืม อร่อยแล้วเจ้า แกงผักหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่ เดี๋ยวก็จะมีกับข้าวเพิ่มนะเจ้า นี่ก็กำลังมีเป็นหมกไข่มดแดงนะเจ้า แล้วก็แพนกำลังจะทำเป็นยำผักหวานเนาะ เพิ่มเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า นี่ยำผักหวานนะเจ้า ใส่หมูสับใส่กุ้งเนาะ กุ้งสดเจ้า แล้วก็อันนี้เป็นแกงผักหวานนะเจ้า ใส่ปลาแห้งนะเจ้าเนาะ แล้วก็เป็นหมกไข่มดแดงเจ้า มานะเจ้า มากินข้าวเจ้าพี่น้อง ยำผักหวาน
อันนี้กินยำผักหวานก่อน แกงโปรด
ไปได้
เนาะ กลายเป็นเมนูโปรดไปอย่างแล้ว
อืม หมกไข่มดแดงเจ้า อืม
จะหาทำ
อืม
ซีไข่หน้าฝน
มะนาวไม่ต้อง
ต้มป่าเลยเนาะ
อืม ขอหวาน
เสียดายนิดเดียวอะ แต่แบบ ผักหวานยำเดียวละ